สวัสดีครับผู้ใหญ่บ้านสายจวดครับ สวัสดีพี่น้องผู้ติดตามทุกท่าน พี่น้องที่ชมคลิป ทางช่อง YouTube ผู้ใหญ่บ้านสายจวดลำเพลิน Official นะครับมื้อนี้ ก็ได้ยินข่าวร้ายจากทาง พี่น้องทางชัยภูมิก็คือเมื่อคืนนี้ครับ ทีมงานแมวล่าของสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ไปร่วม แสดงความยินดีกับ วันเปิดฤดูกาลของทีมงานหมอลำ หนึ่งเพชรเมืองชัย ซึ่งเป็น เสี่ยวฮักเสี่ยวแพงของ หนุ่มโจยมนินทร์ น้องไซล่านะครับ ซึ่งเป็นหัวหน้าผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพง ผู้ใหญ่บ้านนะครับก็ได้ไปร่วม หรือไปแสดงความยินดีนำเมื่อคืนนี้ ก็ได้นำพาทีมงานและสมาชิกนะครับ ทีมแมวล่าได้ไปร่วม สร้างสีสันบนเวทีของ หนึ่งเพชรเมืองชัย จนฮอด6 ทุ่มพู้นล่ะครับ จนฮอดเวลา6 ทุ่ม หลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ตั้งแต่วินาที จากการเดินทางจนฮอดวินาที ตอนไป แล้วก็ในขณะ อยู่ในเวทีทำการแสดงแล้วก็ถึงเวลาตอนกลับก็เวลาประมาณ นะครับ6 ทุ่มกว่าเราก็ได้เดินทางกลับขึ้นมา ที่บ้านพักสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็ได้ยิน ข่าวบ่ดีในช่วงเช้านะครับ ก็คือ บ่ว่าสิเป็นทางโซเชียล ทางเบอร์โทรศัพท์แหน่ ได้โทรมาบอกทีมงานฝ่ายผู้บริหารของเราว่า เวทีของหนึ่งเพชรเมืองชัยนะครับล่ม โดย สาเหตุเกิดจาก ลมฟ้าอากาศนะครับ ที่ เราได้มองบ่ถึง หรือได้ คาดคิด สิ่งที่เราคาดคิดบ่ถึงนะครับ ก็ได้ประสบ ขึ้นคือเมื่อคืนนี้อยู่บนเวทีหนึ่ง เพชรเมืองชัยก็แสดงให้เห็นถึงความเสียหาย อยู่หลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ทางทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเราก็ขอแสดงความเสียใจ นะครับแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ ทีมงานฝ่ายผู้บริหารก็คือ หัวหน้าหนึ่งเพชรเมืองชัย และก็สมาชิก บุคลากรทุกคนทุกฝ่ายทุกแผนกนะครับก็ สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ขอเป็นกำลังใจให้อีกกำลังใจหนึ่งนะครับ ที่เราต้องสู้ ต้อง ฟันฝ่า กับเหตุการณ์ครั้งนี้ไปได้อีกครั้งหนึ่งเพราะว่า สิ่งที่เรา บ่คาดคิดมันก็เกิดขึ้นได้นะครับ หลายสิ่งหลายอย่างตั้งแต่เวลา ทางทีมงานแมวล่าไปจนฮอด นะครับ วินาทีทำการแสดงผู้ใหญ่บ้านก็ได้เดิน ได้ย่างเบิ่งตรวจบริเวณนะครับ หลายสิ่งหลายอย่างทางหลังเวที ผมก็เห็นในส่วนของระบบเวทีนะครับ เพราะว่าเราก็ดูแลในส่วนนี้ บางสิ่งบางอย่างนะครับ ก็ถือว่าเป็นความประมาทหรือความบกพร่องของเรา เพราะว่าถือว่าฤดูนี้เป็นฤดูฝนนะครับ อยากให้หมอลำ บ่ว่าสิเป็นพี่น้องที่อยู่สายบันเทิงได้รับทราบ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการเซฟตี้ คือการเซฟตี้หรือการรัดกุมในระบบนะครับ เพราะว่าเราใช้นั่งร้าน นั่งร้านนะครับ เป็นโครงสร้างในการตั้งเวที แล้วก็เฮาสิเฮ็ดจั่งใดมันสิได้แข็งแรง แล้วก็เราต้องยึดให้ดีโดยการใช้นะครับ ใช้เชือก ใช้สลิง หรือใช้สเตย์นะครับ รัด เพราะว่าฤดูนี้เป็นฤดูฝน มันสามารถที่มีฝน มีลม มีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าทางทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็เจอมาหลายครั้ง หลายปีที่ผ่านมา ซึ่งถือว่าเป็นบทเรียน ที่ผมอยู่กับวงหมอลำมานะครับ 20 กว่าปีนะครับ ในด้านการบริหาร ในรูปแบบบ่ว่าสิเป็นโครงสร้างของเวที ถ้ามีเหตุการณ์จั่งซี้นะครับ เราป้องกันเจ้าของด้วยการรัดเชือก รัดสเตย์ รัดสลิงไว้ก่อนเลยครับ เพื่อป้องกันหลายสิ่งหลายอย่าง บ่เสียหายหลายก็เสียหายน้อยครับ คันเราเซฟตี้เราไว้ แต่ว่ามื้อคืนนี้นะครับ จั่งผมที่ไปได้สัมผัสเบิ่งทางด้านหลังเวที ทางหัวหน้าหนึ่งเพิ่นอาจสิ ทางทีมงานผู้นะครับ แบ็กสเตจหรือผู้คอนวอย เพิ่นอาจสิชะล่าใจไปนิดนึงนะครับ เพิ่นบ่ได้รัดเชือกหรือรัดสลิงนะครับ รัดสเตย์ไว้นำโครงสร้างที่เป็นนั่งร้าน ดึงไปหากัน ดึงไปใส่รถ ดึงไปใส่หลักเสาที่มันมีความมั่นคงแข็งแรงนะครับ อันนี้ถือว่าบอกต่อๆกันไปไว้นะครับ ผู้ใดที่เป็นศิลปินหรือเป็นในอาชีพนี้ เพื่อป้องกันความเสียหายที่จะเกิดขึ้นภายหลัง อันนี้ก็สิ่งที่เว้าไปนี่ก็ถือว่าให้ข้อคิดนะครับ ในนามกับผมทีมผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็เคยพ้อมาหลายครั้งนะครับ เวทีล้ม เวทีทรุด หรือเวทีนะครับ ฉากต่างๆลอยไปนำลม สิ่งหมู่นี้นะครับ เฮาก็พ้อมาประจำ แต่ว่าบางอย่างเฮาสามารถสิป้องกันได้ก่อน แต่บางอย่างเฮาอาจสิป้องกันบ่ได้ โดยมันรุนแรงเกินที่เฮาที่สิป้องกันได้ เฮาก็ปล่อยไปตามสภาพนะครับ ก็ถือว่าฟาดเคราะห์ถึงคราวเคราะห์ ก็ขอแสดงความเสียใจในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ในทีมงาน ทางทีมงานหนึ่งเพชรเมืองชัยนะครับ ก็คือสำหรับกับผมผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วดมื้อนี้ก็ขอ แสดงความเสียใจอีกครั้งหนึ่ง ให้กำลังใจกันนะครับ อยากสิให้บอกหัวหน้าหนึ่งว่าเฮาต้องสู้ต่อ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งในการที่เฮาต้องมาสู้กับชีวิตในการทำงานทางด้านบันเทิงของเฮา ในด้านหมอลำนะครับ สิ่งที่เฮาหาได้โดยการซื้อ โดยการหยิบจับได้ มันสามารถสิสู้ สามารถสิเฮ็ดได้ เป็นเรื่องปกติ แต่ว่าสิ่งที่ดีกว่านั้นก็คือ บ่มีการสูญเสียชีวิต มันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วครับ ถือว่าฟาดเคราะห์ไป ลูกน้องหรือสมาชิกบ่เป็นหยัง ก็แสดงความดีใจนำ หัวหน้าก็นั่งร้าน เฮาซื้อใหม่ได้ครับ มันเป็นส่วนประกอบที่หาได้ง่าย เฮาสามารถมาจับใส่ได้ LED นะครับ เสียหายไปเฮาก็สามารถมาจับใส่ได้นะครับ อาจสิซ่อมแซมนิดหน่อยก็บ่เป็นหยัง แต่ว่าในส่วนของชุดองค์ประกอบก็คือก็คงสินะครับ ก็สิบ่ได้เสียหายหลาย ฉากต่างๆ เฮาก็สามารถสิมาเฮ็ดใหม่ ปรับปรุง ปรับแต่งใหม่ ให้กำลังใจกันครับ บ่ต้องท้อ แต่ว่าถ้าเฮาสูญเสียบุคลากรหรือทางนะครับ ทรัพยากรมนุษย์ไปแล้ว มันสิหาคืนมายาก ก็ยังดี บ่เป็นหยังครับ ดีแล้วนะครับ ฝากบอกหัวหน้าหนึ่งเพชรเมืองชัยเด้อ ให้สู้ต่อ พี่ชายเป็นกำลังใจให้ครับ ผมผ่านมาจุดนี้ มาเจอมาหลายครั้งคือกันนะครับ ในอุปสรรคในจุดนี้ แต่ว่าเฮาบ่มีการท้อ บ่มีการถอย ต้องสู้ให้ถึงที่สุดนะครับ เพราะว่าเฮาเลือดนักสู้ ถ้าเป็นศิลปินหมอลำ ช่วงนี้ มื้อนี้นะครับ ก็เป็นมื้อนี้เป็นโอกาสดีทางทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็สิเป็นมื้อที่รวมตัวกัน เป็นมื้อที่สิได้มาปรึกษาหารือในส่วนของเรื่องระบบงานในปี พ.ศ. 2563/64 ก็คือเอิ้นง่ายๆ ครับ มาปฐมนิเทศ เพื่อทำความเข้าใจในระบบการงาน และก็บทบาทหน้าที่แต่ละคนที่เป็นสมาชิกของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ผมก็สิไปคุยกับทีมงานฝ่ายผู้บริหารก็คือนะครับ สูงสุดหัวหน้าผู้จัดการใหญ่ หัวหน้าวงคุณพ่อสงกรานต์ คุณแม่สุภาพ นามวงศา แล้วก็ผู้ดูแลนะครับ ผู้บริหารใหญ่ก็คือหนุ่มโจ ยมวนินทร์ พร้อมครอบครัว แล้วก็กับผมที่ปรึกษาทีมผู้บริหารนะครับ ผู้ใหญ่บ้านก็สิลงไปปรึกษาหารือกับนะครับ ทีมบริหารว่าเฮาสิคุยจาไหนแหน่ในมื้อนี้กับทีมงานต่อไปนะครับ โดยมื้อนี้ก็สิเอานะครับ อาวุธประจำกายที่ต้องใช้นะครับ นี่ เพราะว่า ก็ลดการใช้เสียงได้หลายนะครับ คือโทรโข่งเป็นของประจำกายผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็สิมีไมค์บางครั้งก็ใช้ไมค์นะครับ ผ่านไปทางเครื่องขยายเสียง แต่ธรรมดาก็สิใช้ตามหลังเวที สถานที่ต่างๆก็สิใช้โทรโข่งนะครับก็เดี๋ยวสิพาพี่น้องนำไป เพื่อจะไปคุยกันนะครับ กับทีมบริหารก็คือหนุ่มโจยมนินทร์ครับ ตามมาครับ พอดีที่คุยกับหนุ่มโจเรื่องมื้อนี้ที่ทางทีมงานเฮานะครับสิไปคุยกับทีมงานเรื่องปรึกษาหรือเรื่องปฐมนิเทศกับสมาชิกทีมงานกำลังเอิ้นกันนะครับ เพื่อสิเข้าโรงซ้อมหม้องสถานที่ที่สิไปนะครับ พอดีเอ้านี่เด้พอดี
สวัสดีครับ FC สาวน้อยเพชรแพงครับแฟนคลับแฟนเพลง
ครับนี่หนุ่มโจ เอาเมื่อคืนได้ยินข่าวบ่เรื่องตัว
โอ้เสียใจหลายครับ กลับขึ้นมาฮอดบ้าน อาบน้ำแล้วกำลังสิหัวลงหมอน ก็เลยเช็คเฟซจักหน่อยเปิดเฟซขึ้นมา เอ้า งงเลยบ่นี่ เห็นภาพ เอ้า ว่ามันเวทีบ่ได้เวทีเขาไปขึ้นมาหานี่ตัวนึง เอาหนึ่งเพชรเมืองชัยก็เลยเอ้าเธอตกใจวาบเลย ก็เลยโทรหาแกแกโอ้ไปเบิดเลยเพื่อนมานะ ของพวกไฟจอ LED นั่งร้านนะครับใครอยู่นักดนตรีลงหันท่านเด้นักดนตรีลงหันท่านก่อนไปจักสิว่าจั่งใดนี่คือเหตุการณ์
ภาพสุดท้ายที่เฮาถ่ายพร้อมกันเนาะประมาณเกือบ6 ทุ่มเนาะ
แม่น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 
แม่นบ่ ก่อนเฮาสิกลับ
แม่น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 
โอ้ยนี่แหละครับ เหตุการณ์ที่บ่คาดคิด ขอแสดงความเสียใจนำทีมงานหนึ่งเพชรเมืองชัย
จักสิว่าได้แต่ว่าให้กำลังใจหมู่พวกเด้อซั่นดอกก็จักสิว่าจั่งใดเนาะแนวเราก็ไปให้กำลังใจเพิ่นไปมาแล้วก็ดีใจนำในการเปิดฤดูกาลเราบ่คิดว่าภาพมันสิออกมาเป็นแบบนี้เนาะกลับมาฮอดบ้านเด้พี่น้องครับอาบน้ำอาบน้ำอาบท่ากันแล้วเอ้าโอ้บ่ไหวเด้อซั่นดอกว่ามื้อไอ้เที่ยงนี่มีประชุมลูกทีมซั่นดอกนอนๆถึงเห็นเด้งขึ้นมาเอ้าจั่งใดอีกเนาะซั่นดอก
เดี๋ยวมีโอกาสดีๆเฮาก็สิคงสิไปให้กำลังใจกัน
ใจเลย
หามื้อหา
แม่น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 
เว้นไปหา
บ่ทิ้งกันครับหมู่พวกเพื่อนฝูง
พอได้ปรึกษาในระบบหลายๆอย่าง
ทีมงาน ครับ
คือระบบนี่คือเฮาเคยประสบมาหลายครั้งแล้วสาวน้อยเพชรบ้านแพงตั้งแต่หลายปี
สิแม่นคือแกสงสัยบ่สิบ่ได้ดึง
บ่ safe ครับ
บ่ได้ดึงข้างหลังสลิง
อ้ายเห็นเมื่อคืนนี่บ่ safe สลิงบ่ safe เชือกบ่มีเลย
นี่แหละถึงแกก็สิบ่คิดว่าเนาะคาดว่า
แต่เก่าของเฮานี่ต้องเตรียมเต็มหลักไว้เลย มีทุกเส้นหลักต้องหลักทุกหลักต้องมีสลิงต้องมีเชือก
นั่นล่ะสงสัยแกอาจสิบ่ได้ถึงนึกถึงจุดนี้
ครับ
ก็ได้แต่ให้กำลังใจกันแหละครับ คือมันเกิดขึ้นมาแล้วก็ได้แต่ให้กำลังใจกันเด้อ
เอา บ่เป็นหยังเนาะถือว่าคนบ่เป็นหยังก็ดีแล้ว
หัวหน้าหนึ่งเด้อ เพื่อนฝูง
เห็นว่า
ถือว่าฟาดเคราะห์ไปเรื่องมันได้เกิดขึ้นมาแล้ว ต่อไปก็ให้เจอแต่สิ่งที่ดีๆก็แล้วกันเนาะ
เอา
ครับขอบคุณหลายๆครับ
เดี๋ยว ก็สิคุยกันเรื่องมื้อนี้สิไปจั่งใดนี่ นัดทีมงานไว้เบิดแล้วแม่นบ่
เดี๋ยวนี้พอดีเพิ่นมาเมืองรถ
โอ้
พอมาเมืองรถที่แรกว่าสิบ่ขายดอกก็เลยต้องเอาเพิ่นอยากได้ก็เลยมาเมืองเอาฮอดบ้านเลย
เอา ก็จั่งไปคุยกันเรื่องรถ
ก็เลย แม่นครับแม่นครับ
เอาตอนนี้ก็คือเว้าเรื่องงานก็ใกล้สิถึงเวลาแล้วเนาะก็สิไปเตรียมตัวเตรียมระบบเพื่อสิได้
ครับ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 
ประชุมทีมงานเนาะ ร่วมกันปรึกษาหารือ พุ่นทางอาจารย์นักดนตรี อาจารย์สุทินหัวหน้าทีมนักดนตรีก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วตั้งแต่เช้า
ครับ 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 ครับ
นะครับ เฮาก็สิไปพ้อกันอยู่พุ้นล่ะครับ อยู่
โรงซ้อมพุ้นล่ะ
โรงซ้อม เอ้า จั่งคุยกันอีกเทื่อหนึ่งเนาะ ครับ
ครับ สวัสดีครับ
นี่ครับ คือฝากพี่น้องไว้นะครับ ก็คือผู้ติดตามคลิปทางช่องยูทูบผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วดนะครับ ช่วงนี้ก็ได้เวลาที่ทางทีมงานฝ่ายผู้บริหารนะครับ ก็สิได้พาทีมงานเข้าประชุมก็ช่วงบ่าย ขอบคุณพี่น้องที่ชมคลิปที่ติดตามทุกท่านนะครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ